ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves ตอนนี้เลเวล Union ไอ ดี ของผมเนี่ยก็ขึ้นมาเลเวล ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าหลังจากที่เราขึ้นมาเลเวล ห้าสิบ แล้วเนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง และรวมถึงสิ่งที่เราควรจะต้องทำก่อนที่เราจะขึ้นเลเวล ห้าสิบ ถ้าเราไม่อยากมาลำบากหลังจากเราขึ้นเลเวล ห้าสิบ แล้วนะ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves หรือว่าเกม Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ at elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยพอเราขึ้นมาถึงเลเวลระดับ ห้าสิบ แล้วเนี่ยตัวเกมจะไม่มี quest ให้เราไปเลื่อนระดับโลกเหมือนเราขึ้นมาเลเวล สี่สิบ นะ พอขึ้น ห้าสิบ ปุ๊บเนี่ยโลกก็จะเลื่อนขึ้นมาเป็น rank หกในทันที และพอเราขึ้นมา rank หกแล้วเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงใน map บ้างเดี๋ยวผมพาไปดู มาดูกันในส่วนของเลเวลมอนใน map กันบ้างนะครับ ก็มอนใน map เนี่ยจะมีเลเวลเฉลี่ยตั้งแต่ เจ็ดสิบสี่ นะครับผมมายัน เจ็ดสิบเจ็ด ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะ ก็ถ้ามันขึ้นหัวแดงๆแบบนี้เนี่ยนั่นก็หมายความว่ามอนมันจะโหดแล้วก็ตีเราแรงมากๆ ส่วนถ้าเป็นมอนระดับบอสเนี่ยก็จะมีเลเวลอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ด้วยกัน บอสรายสัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นเลเวล เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ส่วนถ้าเป็นบอสรายสัปดาห์แบบเป็น dungeon ที่เราต้องเลือกด่านเข้าไปฟาร์มเนี่ยมันก็จะปลดล็อกด่านที่ ห้า มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เช่นเดียวกับ dungeon ในการฟาร์มหาอุปกรณ์ต่างๆ ในการเอาไว้อัพเลเวล skill อัพอาวุธนะครับเราก็จะสามารถฟาร์ม dungeon ห้องที่ ห้า ได้แล้ว ก็จะเป็น dungeon ที่เลเวล แปดสิบ นะ ก็แน่นอนว่าพอเราขึ้นมาเลเวล แปดสิบ แล้วนะครับผมด่านต่างๆ แล้วก็รวมถึงมอนต่างๆใน map เนี่ยมันก็จะยากขึ้น แต่ถึงแม้ว่ามอนมันจะโหดขึ้นแต่มันก็แลกมากับของรางวัลที่จะ drop ได้ดีขึ้นเช่นกัน จะเห็นได้ว่าของที่ drop จากบอสเนี่ยในการเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละครมันจะ drop มันถึง สี่ อันเลยนะ เราก็มาสรุปความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราเนี่ยขึ้นเลเวล ห้าสิบ กันนะครับ ก็พอเราขึ้นเลเวล ห้าสิบ มาแล้วเนี่ยตัวเกมก็จะบังคับให้เราอัพโลกโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่ไม่ถามความคิดเห็นเราเลยนะ ก็ถ้า ไอ ดี ของเรานะครับผม Echo Farm มาไม่โหดพอนะครับ ไม่ได้เตรียมของในการอัพขั้นตัวละครขึ้นเลเวล แปดสิบ ไว้เนี่ย ก็บอกได้เลยว่าการเล่นเกมนี้มันจะลำบากแล้วก็ยากมากยิ่งขึ้นนะ โดยเฉพาะถ้าเราไปเจอกับมอนที่บนเลขบนหัวของมันนะครับผมเป็นสีแดงนะ รับรองว่าเราจะตีกับมันแล้วเรารับ damage แรงขึ้นอย่างแน่นอน ทีนี้ก็มาดูสิ่งที่เราต้องเตรียมกันก่อนที่เราจะขึ้นเลเวล ห้าสิบ ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง ถ้าเราไม่อยากเล่นลำบากตอนช่วงเลเวล ห้าสิบ ในช่วงแรกๆนะ เพราะเดี๋ยวเราอยู่ในช่วงเลเวล ห้าสิบ ไปสักพักเราก็จะเล่นง่ายแล้วแหละครับ แต่ว่าในช่วงแรกมันจะลำบาก ถ้าไม่อยากลำบากเดี๋ยวมาดูกันว่าเราต้องเตรียมอะไรนะ อย่างแรกเลยนะครับผมให้เราไปทำการฟาร์มของนะครับให้ตัวละคร damage หลักหรือว่าตัวแบกของเราในการเดินโลกเนี่ยมีของนะครับผมในการพร้อมที่จะขึ้น rank ห้าหรือว่าขึ้นเลเวล แปดสิบ ซึ่งการที่เตรียมของอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่พอนะครับ เราต้องเตรียมเงินในการเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละครด้วย ก็เงินที่เราต้องเตรียมเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่หมื่น นะสำหรับการเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละคร ก็กดเลื่อนไปได้เลยครับ
I will make good use of this power.
And fight by your side.
ทีนี้ตัวละครของเราเนี่ยก็จะปลดล็อกเลเวล แปดสิบ
We'll confront evil
แล้ว แต่การที่จะเตรียมเงินเลื่อนขั้นอย่างเดียวมันก็ไม่เพียงพอนะครับ
wherever it lies.
เพราะเวลาเราเลื่อนขั้นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องเตรียมขวด อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เตรียมทองนะครับผมในการเลื่อนเลเวลตัวละครให้ขึ้นจาก เจ็ดสิบ ไป แปดสิบ ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราทำการอัพเลเวลจาก เจ็ดสิบ ไป แปดสิบ เนี่ย เราจะเสียทองทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้ผมกดอัพไปถึง แปดสิบ พอดีเนี่ย ผมก็จะเสียทองอยู่ที่ สองแสน และก็ขวดอัพ อี เอ็กซ์ พี นะครับ สีทอง สิบหก อัน สีม่วง สิบเก้า อัน สีฟ้า สามสิบเอ็ด อัน แล้วก็สีเขียวนะครับผม สิบแปด อัน เรียกว่าพอดีเป๊ะเลยนะ ก็เตรียมของเอาไว้ตามนี้นะครับ ทอง สองแสน แล้วก็ขวดอัพ อี เอ็กซ์ พี ประมาณนี้แค่อัพเลเวลตัวละครเนี่ยเราก็หมดไปประมาณ สองแสนสี่หมื่น แล้วนะครับ นี่ยังไม่รวมถึงการอัพอาวุธจาก เจ็ดสิบ ขึ้น แปดสิบ ด้วยนะ การอัพอาวุธจาก เจ็ดสิบ ขึ้น แปดสิบ เนี่ยเพียงแค่เราทำการเลื่อนขั้นเราก็ต้องเสียเงินไปที่ แปดหมื่น แล้ว ก็เลื่อนขั้นไปครับ ทีนี้มาดูการอัพ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมจากเลเวล เจ็ดสิบ ไป แปดสิบ ของอาวุธกันบ้างว่าเราจะต้องเสียเงินอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะต้องเสียเงินอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย นะ ก็ตีไป สองแสนสามหมื่น แล้วกัน นี่ยังไม่รวมถึงการอัพสกิลขั้นที่ สาม ของสกิล E แล้วก็สกิล ulti นะครับที่พอเวลาเราถึงเลเวล แปดสิบ แล้วเนี่ย เราจะสามารถทำการอัพสกิลขั้นที่ สาม ของ สอง ติ่งตรงนี้ได้แล้วนะ เราจะต้องเสียเงินในการอัพอยู่ที่ หนึ่งแสน ต่อขั้นด้วยกัน นี่ผมยังไม่ได้คำนวณถึงการอัพเลเวลจากเลเวล หก ไปเลเวล เจ็ด เลเวล แปด อะไรพวกนี้นะ ซึ่งเราจะสามารถอัพได้นะครับ รู้สึกว่าช่วงเลเวล แปดสิบ เนี่ยเราจะสามารถอัพได้อีก สอง ขั้นนะครับผมไปเลเวล แปด นะ และพอขึ้นเลเวล เก้าสิบ เนี่ยเราถึงจะสามารถอัพตันได้ที่เลเวล สิบ ซึ่งไอการอัพสกิลธรรมดาปกติพวกนี้เนี่ยยิ่งเราอัพไปขั้นที่สูงนะครับมันก็จะยิ่งเสียเงินที่เพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่ขอมาคำนวณแล้วกัน ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้ไปคำนวณมาให้แล้วนะครับผมทั้งการเลื่อนขั้นตัวละครอัพเลเวลการเลื่อนขั้นอาวุธอัพเลเวลอาวุธแล้วก็การปลดล็อกสกิลอีก สอง อันที่เหลือที่เรายังไม่สามารถปลดล็อกได้ จนกว่าเราจะเลเวล แปดสิบ เนี่ยเราต้องเสียเงินไปประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับอันนี้จะเป็นการคำนวณแบบคร่าวๆนะ แต่ว่าเสียจริงๆเนี่ยมันจะมากกว่านี้นะครับตีไปประมาณ แปดแสนละกัน อันนี้เฉพาะแค่เชลเครดิตนะครับนี่ยังไม่รวมถึงทรัพยากรที่เราต้องไปฟาร์มนะครับของเลื่อนขั้นตัวละครของเลื่อนขั้นอาวุธแล้วก็ของจากบอสรายสัปดาห์ที่ต้องเอาไว้ปลดล็อกเลเวลสกิลอีก เพราะงั้นนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ผมจะแนะนำนะก่อนที่เราจะขึ้นเลเวล ห้าสิบ เนี่ยก่อนที่ทางเกมจะอัพเลเวลโลกของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็ทำให้เราเล่นลำบาก ผมอยากให้ทุกคนนะครับอยู่ช่วงเลเวลประมาณ สี่สิบเก้า เนี่ยไปทำการหาของให้กับตัวเดอะแบกของเราก่อน หนึ่ง ตัวนะครับก็จะเป็นของในการเลื่อนขั้นตัวละครของในการเลื่อนขั้นอาวุธนะ และพอเราเลื่อนขั้นมาเลเวล ห้าสิบ เมื่อไหร่นะครับผมเราก็ทำการอัพตัวละครขึ้น แปดสิบ แล้วก็อาวุธขึ้น แปดสิบ ในทันทีนะ เท่านี้เราก็จะเล่นในช่วงเวล ห้าสิบ ได้สบายๆแล้วนะ ผมแนะนำให้เราทำการฟาร์มของให้ตัวเดอะแบกเรา หนึ่ง ตัวก็พอ แล้วเราคอยมาทำการฟาร์มของให้กับตัวละครตัวอื่นนะครับผมในโลก rank หก หรือว่าโลกหลังจากเลเวล ห้าสิบ เพราะอย่างที่เห็นนะครับเวลาที่เราขึ้นเลเวล ห้าสิบ มาแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะฟาร์มอะไรต่างๆ ก็ตามนะครับของที่เรา drop มาเนี่ยมันก็จะ drop ได้ของที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้รวมถึงของที่จะ drop จากมอนตาม map ที่เวลาเราฆ่าด้วยนะครับของต่างๆมันก็จะ drop มาตั้งแต่ระดับสีฟ้าสีม่วงสีทองขึ้นไปแล้วนั่นเองนะ มันก็จะทำให้การฟาร์มในช่วงหลังจากเวล ห้าสิบ มันเลยคุ้มค่ากว่าการฟาร์มรอตั้งแต่ช่วงเวล สี่สิบ นะ และถ้าถามว่าการขึ้นเลเวล ห้าสิบ เนี่ยมันมีแต่ข้อเสียหรือเปล่า เพราะว่าการขึ้นเลเวล ห้าสิบ มาแล้วทางเกมก็ไม่ได้มีการแจกของรางวัลอะไรอีกแล้วนะครับเหมือนกับเวล สี่สิบ สิบห้า ที่ทางเกมจะมีการแจกอาวุธนะครับอาวุธ ห้า ดาวแบบเลือกได้นะ ก็จะพูดว่าทางเกมไม่แจกเลยก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันจะมีการแจกของจากร้านค้าอยู่นะ จะเป็นแพ็คเลเวล bundle ของเรานะครับอ่าอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งผมได้ทำการรับไปแล้วนะครับ ในช่วงเลเวล ห้าสิบ เนี่ย เราจะได้ tuner มา สี่ร้อย อันนะครับผมได้ EXP ในการอัพเลเวล tuner แล้วก็ได้ทองนะครับผมหรือว่า Shell Credit เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนนะ ส่วนของดีๆ อย่างอื่นๆเนี่ยก็อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับผมว่าการขึ้นมาเลเวล ห้าสิบ แล้วเนี่ย เราจะได้ของในการเอาไว้อัพตัวละครที่เยอะขึ้นเวลาที่เราไปทำการฟาร์มบอสฟาร์มอะไรพวกนี้ โดยใช้พลังงานเท่ากันแต่ว่าได้ของมากกว่านะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการบริหารพลังงานกันว่าช่วงเลเวลที่เราใกล้จะ ห้าสิบ เนี่ยเราควรเอาพลังงานไปลงกับอะไรบ้าง ในตอนนี้เนี่ยมันจะมีกิจกรรม Echo คูณ สอง ซึ่งคุ้มค่าในการฟาร์มมากๆ ผมก็เลยแนะนำว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยเราควรเอาพลังงาน หนึ่งร้อยแปดสิบ พลังงานมาลง Echo คูณ สอง ให้ครบรอบก่อนนะ ทีนี้พอพลังงานเหลือแล้วเนี่ยเราคอยมาดูกันว่าเราจะเอาไปลงอะไรคุ้มบ้าง ก็ถ้าจะให้ผมเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยผมคิดว่าการฟาร์ม Shell Credit หรือว่าการฟาร์มโกเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะ แนะนำว่าให้เรามีโกสำรองติดไอเดียไว้สักประมาณ หนึ่ง ล้านแล้วกัน เพราะอย่างที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพเลเวลตัวละครการอัพเลเวลอาวุธหรือว่าการอัพเลเวล skill เนี่ยต่างๆนะครับผมอะไรพวกนี้เนี่ยล้วนแต่ต้องใช้โกทั้งนั้นเลยนะครับในการอัปเกรด แต่ถ้าใครที่เป็นคนเปิดกาชาเยอะๆแล้วก็มีเศษเกลือตรงนี้เยอะๆเนี่ยเราสามารถเอามาแลกเป็น Shell Credit ได้ที่ตรงนี้นะ แต่ก็อย่าลืมนะครับผมว่าอีกประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีการเปิดให้แลกลูกแก้ว limited แล้วนะครับผมลูกแก้วธรรมดาแล้วก็ตู้สุ่มอาวุธนะ อย่างละ เจ็ด ผมแนะนำว่ารอแลกไอ้พวกนั้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราคอยมาทำการแลก Shell Credit หลังจากที่แลกพวกลูกแก้วในการสุ่มกาชาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถัดจากการฟาร์มโกเนี่ยก็จะเป็นการฟาร์มของในการเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละครนะครับที่เราต้องฟาร์มของในการเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละครก่อนเนี่ยก็เพราะว่านอกจากมันจะ drop ของในการเลื่อนขั้นตัวละครแล้ว มันก็จะมีการ drop EXP ในการเอาไว้อัพเลเวลตัวละคร EXP ในการเอาไว้อัพเลเวลอาวุธ และก็ EXP ในการเอาไว้อัพเลเวล Echo นะ คือการฟาร์มบอสในการเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละครเนี่ยเราจะได้ของ drop ที่ต้องใช้มาถึง สาม อย่างเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะได้น้อยแต่มันก็ยัง drop มา พอฟาร์มของเลื่อนขั้นตัวละครเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาฟาร์มของในการเอาไว้เลื่อนขั้นอาวุธด้วยนะครับ และทีนี้พอเราฟาร์มอะไรพวกนี้จนครบเสร็จแล้วเนี่ยเราคอยมาดูกันอีกทีว่าเราขาด EXP ในการอัพตัวละครหรือว่าขาด EXP ในการอัพเลเวลอาวุธนะ ถ้าขาดเหลือตรงไหนเราคอยเอาพลังงานเหล่านี้เนี่ยมาลงในจุดนั้นได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำจากผมนะครับ จะเชื่อหรือว่าจะทำตามก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ว่ากัน ส่วนตัวคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปเกม Wuthering Waves คลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ